แม่ วันนี้แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เฮ้ยอย่าขำดิวะ
โอ๊ย
ให้มินคาบสากแล้วตำส้มตำเออเฮ้ยมินไม่คาบด้วยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยข้ามไม่ได้เฮ้ย มินใช้โซ
มินก็ไปเรียกมาแล้วจ่ายตังค์ให้กูด้วยกูยินดีรับมะเขือเทศใส่ตาม จำนวนแฟนทั้งหมดกี่คนของมิน เออ เอาโต้แม่ไปไหนไม่รู้เอาโต้แม่ตายแล้ว
ไม่นี่คืออะไร เราจะตำเพื่อกินไม่ได้เหรอ
กินได้
เออมึงจบโหนะเจี๊ยบ
ออกโต้ฉลาดมาก
ไหน
สวัสดีครับ
เก๋ อาจจะออโต้แล้วโชว์แฟนดิ
มา Come on แฟน Come on up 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 one up คัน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 อ่ะมึงหมุนมึงหมุนให้หน่อยเอาหมุนเอาหมุนหมุนเออเอาเยี่ยมมาแก้มหมา
โอ๊ยนี่รายการอะไรเนี่ย